นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เป็นผู้จัดการโรงแรมพิงจันทร์ค่ะ ขอเชิญชวนนะคะ FC ของช่องคุณโดโด้พาเที่ยว ถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาจันทบุรีนะคะ อำเภอสอยดาวก็ขอให้แวะพักโรงแรมพิงจันทร์ได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เช้าอันสดใสครับ พี่โดครับ ดี FC ครับ
ดีครับ
เช้าวันนี้เราอยู่ที่สอยดาวจันทบุรีฮะ
ดี
ถ่ายภาพบรรยากาศด้านหลังของที่พัก พิงจันทร์ เมื่อคืนเรามาถึงตอนมืดฮะ ภาพบรรยากาศ
นะ
ของที่พักที่
ที่พัก
เป็นสถานที่สร้างขึ้นใหม่นะ
สถานที่
แล้วก็สวยงาม สะอาด มีที่จอดรถด้านหลังนี่เพียบ
วันนี้ดี
สูดอากาศหายใจบริสุทธิ์ฮะ มาอยู่ต่างจังหวัด
หา
นะไป โด เดี๋ยวไปโกนหนวดกัน
กดอัน
หนวดยาวยัง
เอาแล้ว
ยาวแล้ว
ใช่ยก
ไป เดี๋ยวไปทานข้าวนะ
ทานข้าว ข้าวต้มหมูตับ
ไป หิวข้าวแล้ว หิวข้าวหรือยัง
เอาแล้ว
หิวข้าวแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปร้านชื่อดัง ของอำเภอสอยดาวฮะ
ครับ
ไปกินไก่เนาะ ไป เขาชื่อว่าไก่บ้านสอยดาวฮะ เป็นร้านเก่าแก่ประจำอำเภอสอยดาว
ไม่ได้ ไม่ได้
เมื่อกี้ใครกดลิฟต์
เล็ก
อยากขึ้นลิฟต์มากเลยนะ
ดี
โดโด้ไง
กดดิ
โอเค โดลงชั้นหนึ่งไปกดชั้นหนึ่งกดชั้นหนึ่ง
กดชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งโอเคแล้วก็กดปิดด้วยโอเค
หนึ่ง
ต้องรู้จักเลขหนึ่งถึงเลข10โทรศัพท์ก็โทรได้ เบอร์โทรศัพท์คุณแม่เบอร์อะไร0 นะ
0 8 1 4 5 3
8
5 4 1
โอเค
เบอร์พ่อ
แล้วเบอร์พ่อเบอร์คุณแม่ล่ะ0นะ
7 8 1
7นะ
7 1
2
2 4 0 4
โอเคเยี่ยมมาเลยกด
การนี้
มาดูบรรยากาศยามเช้า ล็อบบี้ พิงจันทร์ฮะเพื่อนๆ กว้างขวางสะอาดสะอ้านมาก 10 โมงเช้าแล้ว มาดูมื้อเช้ามีอะไร ก็จะเป็น มุมกาแฟ เบาๆนะฮะเพื่อนๆผมทานกล้วย ลองท้องก่อนเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกประมาณ 7 นาทีก็ถึง ลองท้องสบายๆครับ
เครื่องกิน
ครับ สบายๆโดกินขนมอะไรอ่ะเขาเรียกขนมอะไร นี่ก็เป็นบรรยากาศของพิงจันทร์นะครับ
พี่โดกินขนมใส่ไส้
ลองท้องกันสักนิดหน่อยครับเดี๋ยวเราจะไป
ตั๊กชอบกินกล้วย
ทานข้าวกัน
สวัสดีค่ะก้อยจากโรงแรมพิงจันทร์นะคะเป็นผู้จัดการนะคะ ขอเชิญชวนนะคะ ลูกเพจ FC ของโดโด้พาเที่ยวมาเที่ยว ถ้าผ่านมาจังหวัดจันทบุรีนะคะอำเภอสอยดาวมาเที่ยวน้ำตกเขาสอยดาวนะคะขอเชิญพักที่โรงแรมพิงจันทร์ สอยดาวค่ะก็ยังไงฝากเพจนะคะ Facebook นะคะช่องทางการติดต่อก็คือ โรงแรมพิงจันทร์นะคะหรือโทร 0851415624 ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ห้องน้ำสะอาดสะอ้านเนาะ
โรงแรมแบบ 5 ดาวของ เขาสอยดาว
มาชมบรรยากาศ อำเภอสอยดาวครับ ตอนกลางวันบ้าง เมื่อคลิปก่อนหน้านี้มาตอนกลางคืน ก็เจริญนะ ร้านรวงมีทุกอย่าง เมื่อคืนเรามากินข้าวต้มอยู่ฝั่งนู้น ต้มอยู่ฝั่งนู้น เพื่อนๆครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านนะครับมาพักพิงจันทร์ เพื่อที่จะ ไปเที่ยว น้ำตกเขาสอยดาวครับ แต่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปทานร้านอาหารอันแสนอร่อย ของชาวสอยดาว ไก่บ้านสอยดาวครับ แต่ว่าชมกันในคลิปถัดไปนี้เลยนะครับรับรองอร่อยแน่นอนครับ